เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม วันนี้ในรอบค่ำนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนกับรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนโดยจากรายงานของโรมาโนนะครับเผยว่าชีคจัสซิมอัลตานีมั่นใจอย่างมากครับว่าจะสามารถเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดได้สำเร็จโดยชีคจัสซิมนะครับทราบดีว่าข้อเสนอของเขาน่ะเป็นข้อเสนอที่ดีมากเลยล่ะต่อทั้งตระกูลเกลเซอร์และก็ต่อสโมสรแมนยูไนเต็ดด้วยนอกจากรายงานของโรมาโนนะครับสื่อฝั่งกาตาร์ก็มีรายงานเรื่องนี้ด้วยว่าหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่สุดนะครับที่ทำให้ข้อตกลงระหว่างกลุ่มทุนของกาตาร์และก็ตระกูลเกลเซอร์ในการเข้าเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดล่าช้านั่นก็เป็นเพราะว่าตระกูลเกลเซอร์น่ะเอาแต่ผลัดวันประกันพรุ่งครับเพื่อให้ได้เงินมากที่สุดนั่นเองถึงแม้ว่าในตอนนี้ข้อเสนอจากกาตาร์จะเป็นข้อเสนอที่สูงที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดในทุกๆด้านก็ตามแต่กลุ่มทุนจากกาตาร์ซึ่งนำโดยชิคจาซิมนะครับก็ยังมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วตระกูลเกลเซอร์จะตอบตกลงอย่างแน่นอนครับยังไม่หมดนะครับยังมีรายงานของสื่ออังกฤษอย่าง The Telegraph นะครับที่ออกมาระบุถึงเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูแต่ครั้งนี้ด้วยว่า ตอนนี้มีแนวโน้มสูงมากครับที่กระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลากยาวไปถึงไตรมาสที่สองของปีหรือว่าเดือนมิถุนายนเป็นอย่างน้อยเลยนะครับจากกรอบระยะเวลาเดิมที่คาดการไว้ว่าจะต้องแล้วเสร็จภายในไตรมาสแรกหรือว่าสิ้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของแอนโทนีกันบ้างโดยแอนโทนีนะครับได้ออกมายอมรับว่าเกมที่กองทัพปีศาจแดงบุกพ่ายลิเวอร์พูลถึงเจ็ดต่อศูนย์นั้นทำเอาตัวเขานะแทบจะนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวแต่ตัวเขาก็รู้สึกดีใจนะครับว่าหลังจากนั้นแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดยังคงสนับสนุนทีมเป็นอย่างดีครับในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสไป สี่ต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยแอนโทนีนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง ที เอ็น ที Sport Brazil ว่าเราผ่านความพ่ายแพ้ที่แสนเจ็บปวดมากๆและมันก็ยากจะหลับตาลงได้เลยนะในคืนวันนั้นแต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละคุณจะไปร้องไห้กับเรื่องในอดีตไม่ได้เรารู้ว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ไม่อาจจะยอมรับได้และมันจะติดตัวเราไปอีกแสนนานเลยล่ะอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะที่เราต้องตอบสนองกับสิ่งดังกล่าวให้ได้และโดยเฉพาะในเกมกับเรอัลเบติสที่ผ่านมาซึ่งผมเองก็มีความสุขมากนะที่เห็นว่าแฟนบอลของเรานะยังคงหนุนหลังเราอย่างเต็มที่สนามแห่งนี้มักจะมีแฟนบอลเข้าชมเกมอย่างน้อย เจ็ดหมื่น คนเสมอซึ่งเรื่องนี้มันน่าประทับใจมากๆพวกเขาคอยเติมเชื้อไฟให้กับเราและแน่นอนว่าพวกเราน่ะจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพาสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ไปอยู่ในจุดที่มันควรอยู่ให้ได้ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าฟอร์มร้อนกันบ้างโดยแรดฟอร์ดนะครับได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้เป้าหมายของเขานะครับก็คือพยายามจะยิงประตูต่อไปให้ได้เรื่อยๆให้มากที่สุดหลังจากยิงไปแล้วกว่า ยี่สิบหก ประตูในซีซั่นนี้และก็ลุ้นเป็นนักเตะคนแรกของทัพปีศาจแดงในรอบกว่า สิบ ปีนะครับที่ยิงแต่หลัก สามสิบ ประตูต่อซีซั่นได้ต่อจากโรบินฟานเพอร์ซีครับโดยมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางฟุตบอลเดลี่ว่า ในตอนนี้ผมคิดว่าผมจบสกอร์ได้ดีกว่าเดิมนะเมื่อมีโอกาส และผมก็คิดว่าตัวเองยังสามารถเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่จะทำประตูได้มากกว่านี้ด้วย และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังฝึกกันอยู่ และเราฝึกกันในช่วงซ้อมร่วมกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันคือสิ่งดีที่ทำให้เราพัฒนามากขึ้น ผมยังมองไปข้างหน้าเสมอนะ มากกว่าสิ่งที่สนใจสิ่งที่ทำจนถึงตอนนี้ หวังว่าผมจะยิงประตูได้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย และเมื่อเราตั้งเป้าหมายร่วมกันทั้งทีม แน่นอนว่าเป้าหมายส่วนตัวเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามนั้นด้วยผมคิดว่าสำหรับกองหน้าทุกคน คุณก็อยากทำประตูให้ได้ซีซั่นละ ยี่สิบ ประตูอยู่แล้ว และจากนั้นคุณก็แค่ยิงประตูต่อไป มันคือโบนัส คุณก็แค่ต้องยิงประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็แค่นี้แหละ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับ ที่ทางเทนฮากนะที่ออกมาระบุว่าบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสคือนักเตะคนสำคัญของทีม ทั้งเรื่องของคุณภาพและก็ความเป็นผู้นำ ทว่าก็มีสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับ คือต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้เท่านั้นครับ โดยเอริค เทนฮากนะครับได้พูดถึงบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสกับเรื่องนี้ว่า เขาเป็นนักเตะที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นโค้ชไปในตัวด้วยนะ ดังนั้นตอนนี้เขาเลยคอยชี้นำทีมในแง่ของแท็กติกได้ อารมณ์ของเขาคืออาวุธของเขา แต่แน่นอนว่าบางครั้งมันก็รุนแรงจนเกินไป และแน่นอนว่าผมช่วยเหลือเขาในด้านนี้ได้นะ ผมสนับสนุนเขาและให้ข้อมูลเขาบางอย่างด้วย บางครั้งเขาก็ต้องควบคุมอารมณ์ตรงนี้ให้ได้มากกว่านี้ นั่นแหละช่วยเขาได้มากที่สุดเลยล่ะ ในแง่ของเหตุผลต่อเกมแทนที่จะใช้อารมณ์นั้นเป็นหลัก เขาต้องพยายามหาสมดุลนั้นให้เจอเพื่อที่จะได้เข้าใจถึงการทำงานอย่างมีเหตุผล เขาต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องใช้เหตุผลเป็นเครื่องมือ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องใช้อารมณ์เป็นเครื่องมือด้วย ดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นขั้นตอนต่อไปของเขานะ ผมคิดว่านั่นจะเป็นจุดพัฒนาการที่ดีของเขาเลยล่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำอย่างนี้ได้แล้วแล้วก็ เขาจะเป็นนักเตะที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกหลายเท่าเลยล่ะ หลังจากพูดถึงบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสนะครับ เอริค เทนฮากก็ได้ออกมาพูดถึงมาคัส แรดฟอร์ดกันบ้าง กับฟอร์มร้อนแรงในเรื่องการยิงประตูณชั่วโมงนี้ และที่สำคัญนะครับก็ยังได้อธิบายท่าฉลองประตูของมาคัส แรดฟอร์ดด้วย โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมหนุนหลังเขาเสมอนะ และแน่นอนว่าเหล่าโค้ชก็คอยหนุนหลังเขา คอยให้การสนับสนุนและกระตุ้นเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาเองนั่นแหละก็คือคนที่ต้องลงมือทำ และผมคิดว่าเขาแสดงออกได้ดีมากๆนะ ในทุกครั้งที่ทำประตูได้ เขาทำแบบนี้ชี้ไปที่ขมับทางขวา และก็สื่อสารออกไปประมาณว่าทุกอย่างมันอยู่ในหัว ผมสามารถควบคุมมันได้อะไรทำนองนี้แหละ เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้นะครับ กับบทสัมภาษณ์ของแกรี่ เนวิลที่ออกมาพูดถึงวาเวคฮอสกองหน้าร่างโย่งของทีมครับ โดยเนวิลนะครับได้ออกมาระบุว่าเขาโคตรรักนักเตะคนนี้เลยครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยทัศนคติที่อยากจะลงสนามอย่างเต็มที่และไม่เคยบ่นแม้แต่นิดเดียว เดยวแกรี่ เนวิลนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sport ว่า เอาตามตรงนะผมโคตรรักนักเตะคนนี้เลยล่ะก่อนอื่นเลยคุณต้องชมเอริค เทนฮากนะที่เลือกเขาลงสนามทุกเกม ผมเคยถามเรื่องนี้กับเทนฮากมาแล้ว และเขาก็ตอบกลับมาว่า นักเตะคนนี้สามารถนำบางอย่างเข้ามาสู่ทีมได้ ซึ่งผมก็เห็นแบบนั้นเหมือนกันนะ ย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนาม พร้อมกับมีข้อถกเถียงมากมายเลยล่ะกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเพราะทีมไม่สามารถวิ่ง pressing ได้เลย ย้อนกลับไปในเวลานั้นพวกเขาไม่สามารถแย่งบอลกลับมาได้เลยนะในแดนบนทำให้ทีมสูญเสียสมาธิไป และผมก็มองว่าการ pressing สูงนะคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำเลยนะโดยเฉพาะกับโลกฟุตบอลสมัยใหม่ดังนั้นสำหรับช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ผมมองว่าเวคฮอสทำได้ดีมากเลยนะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาสามารถถอยไปป้องกันลูกตั้งเตะได้ดีมากด้วยดังนั้นเขาจึงมีความสำคัญต่อทีมมากเลยนะเขาได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญสำหรับทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะแนวรุกที่ดีหลายคนในทีมย้อนกลับไปที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะตอนที่โรนัลโดเพิ่งย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดแรกๆแฟนบอลต่างคาดหวังว่าเจ้าของสโมสรจะคอยหนุนหลังผู้จัดการอย่างเต็มที่ด้วยการทุ่มเงินมหาศาลและนำกองหน้าระดับโลกเข้ามาสู่ทีมเพื่อแทนที่ของโรนัลโดอย่างไรก็ตามตระกูลเกลเซอร์ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นดังนั้นถือเป็นเรื่องปกติที่สโมสรจะแก้ไขปัญหาด้วยการยืมตัวผมมองว่านักเตะยืมตัวแบบเวคฮอสทำได้ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากเลยล่ะเขาถูกมอบหมายทำอะไรมากมายเลยนะแถมในทุกสามวันเขาต้องลงเล่นเกมยากๆอีกด้วยผมคิดว่าคนในทีมรักเขานะและก็ชื่นชมเขามากๆด้วยคุณลองมองไปที่บรูโน่ แฟร์นันเดสสิที่พยายามปั้นให้เขายิงประตูนี่คือเรื่องราวดีๆในห้องแต่งตัวเลยล่ะสิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างสปิริตที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาและที่สำคัญนั้นยังสร้างความมั่นใจให้กับทีมด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม